ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงในที่อยู่อาศัยนะครับรวมถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวมรวมถึงค่าใช้จ่ายหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าดำรงชีวิตอยู่ วันนี้ก็มา ช่วยกันถอดบทเรียนกับ พื้นที่ที่อยู่ในราชเทวีที่อาจจะประสบความสำเร็จในการประสานงานระหว่างในกทม แล้วก็กระทรวงพมแล้วก็กระทรวงคมนาคม ก็ดูว่ายังมีเรื่องไหนที่ยัง ขาดตกบกพร่อง แล้วก็สามารถที่จะผลักดันต่อได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายก็จะเขาใช้ว่าหลายร้อยชุมชนที่อยู่ติด ทางเดินรถไฟที่อาจจะยังไม่สามารถที่จะผลักดันได้ถึงขนาดชุมชนที่มาขอถอดแบบบุญร่มไทรในวันนี้ก็ต้องเอาบทเรียนอันนี้ไปดู แล้วก็ดูว่าสามารถที่จะทำได้ต่อหรือเปล่า แต่ว่าอันหนึ่งที่ตอนแรกก็นึกว่าเขาบอกว่าทำได้มาไกลพอแล้ว จนกระทั่งจนถึงช่วงสุดท้ายที่บอกว่า เช่า 30 ปีสำหรับคนไทยด้วยกันที่เป็นเขาใช้ว่าเขาว่าคนจนเมืองนะครับ คนผู้มีรายได้น้อยในเมืองนะครับเช่าได้ 30 ปี แต่ทำไมชาวต่างชาติจะอนุญาตให้มาเช่า 99 ปี อันนี้ก็เป็นคำถามที่พี่น้อง ชาวบุญร่มไทรได้ฝากถามผมไว้ก็ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องน่าขบคิดกันต่อในระดับชาตินะครับ
ตรงนี้เหมือนชาวบ้านจะสะท้อนในเรื่องปัญหาปากท้องเศรษฐกิจที่เล่ามา แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นกระแสว่าคิดถึงลุงตู่ตรงนี้มองยังไงคะ
ตัวผมเองยังไม่ได้ทราบว่ามีกระแสอะไรตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นหน้าที่ของนักการเมืองปัจจุบันรวมถึงตัวผมเองด้วยที่จะสร้างศรัทธาแล้วก็หาทางออกให้กับปัญหาที่ประชาชนกำลังพบเจออยู่ อย่างในวันนี้ที่ตั้งใจมาดูเป็นพิเศษก็คือเรื่องของผู้มีรายได้น้อยในเมืองกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน อันที่สองที่จะไปต่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับศูนย์เด็กเล็ก0ถึง6ขวบในพื้นที่ก็จะเน้น2เรื่องนี้ เราที่เป็นนักการเมืองปัจจุบันเป็นสสปัจจุบันก็ต้องทำหน้าที่ให้เข้มข้นมากที่สุดให้เป็นไปได้ ส่วนเรื่องกระแสยังไม่ทราบครับไม่ได้ตามในโซเชียลก็เลยไม่เห็นอะไร
แสดงว่าพี่พิมยังไม่ได้ฟังเพลงใช่ไหมคะ
นะครับ
เพลงคิดถึงลุงตู่
เพลงที่ออกมาคิดถึงลุงตู่
ฮิตมากตอนเนี้ย
ล้านวิว
ไม่เคยเลยครับ ยังไม่เคยเลยเดี๋ยวต้องกลับไปดูนะครับ
ใน TikTok ดังมากเลยค่ะตอนนี้
อ๋อจริงหรือเปล่าครับผมไม่ได้มีเวลาเล่นโซเชียลขนาดนั้น
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ เห็นพูดว่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาล ตอนนี้ก็คือในขณะที่ทางศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็จะมีการตัดสินคดียุบพรรคซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไง ตอนนี้ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมคะว่าจะสามารถไปต่อได้
ก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอของระบบยุติธรรมไทย เพราะว่าสิ่งที่เราต่อสู้เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคทางกฎหมายตามที่ศาลท่านได้บอกแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องข้อกฎหมาย คราวนี้มีพรรคการเมืองหนึ่งเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ได้รับการยกฟ้อง เมื่อกกต.ทำผิดขั้นตอนของตัวเองก็ได้รับการยกฟ้องนะครับก้าวไกลเนี่ยก็ได้ชี้แจงให้เห็นแล้วว่าเคสของก้าวไกลเนี่ยต่างจากการยุบพรรคในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด เพราะมีระเบียบของกกต.ที่ผ่านเมื่อปี 66 แล้ว กกต.ก็ต้องทำตามระเบียบของตนเองนะครับคราวนี้เนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นมันทำให้ผมและพรรคก้าวไกลเสียโอกาสในการชี้แจงตั้งแต่ต้นทางของระบบยุติธรรมซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าผมได้มีโอกาสชี้แจงตั้งแต่ระดับกกต.เนี่ยอาจจะไม่มีคดีนี้เกิดขึ้นก็ได้เพราะในอดีตก็มีคนไปร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เอามาตราการปรับมาตรา112ในสภา เป็นนโยบายนี่ผิดหรือไม่กกต.ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากกต.ทำระเบียบของตัวเองมีโอกาสให้ผมรับทราบข้อเท็จจริงมีโอกาสให้ผมได้ต่อสู้เนี่ยเผลอๆยกคำร้องตั้งแต่ชั้นกกต.แล้วก็ไม่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญผมเสียโอกาสอันนี้ไปแล้ว เลือกไปที่ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นปลายทางของระบบยุติธรรมแล้วกกต.จะรับผิดชอบยังไงครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพูดไว้ส่วนเมื่อกี้ที่ต้นคำถามบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เพราะว่าในเรื่องของคมนาคมก็ดีในเรื่องของคลังก็ดีแล้วก็กระทรวงพม.ก็ดีนโยบายที่ดินต่างๆก็ดีก็เป็นกระทรวงที่พรรคก้าวไกลตอนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอยากจะได้เป็นกระทรวงเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องที่ไม่ใช่แค่เรื่องที่อยู่อาศัยริมทางรถไฟอย่างเดียวแต่มีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมในท้องถิ่นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของพี่น้องที่มีรายได้น้อยทั้งที่อยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆนานาก็มีนโยบายอยู่แล้วก็มีกฎหมายอยู่อย่างที่คุณทิศนาได้พูดเอาไว้ในห้องนะครับ
วันนี้ก็คือเป็นวันเกิดของคุณทักษิณค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า
Happy Birthday ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือแต่ว่านายกเนี่ยเดินทางไปนครพนม แล้วก็ขณะที่รัฐมนตรีต่างๆหรือว่าแกนนำคนสำคัญของพรรคร่วมเนี่ยก็เดินทางไปร่วมงานที่บ้านคุณทักษิณมองปรากฏการณ์ทางการเมืองยังไงบ้างคะ
ผมก็ อันที่หนึ่งก็คือสุขสันต์วันเกิดคุณทักษิณนะครับอันที่สองก็คือนักการเมืองแต่ละคนรัฐมนตรีแต่ละคนสสแต่ละคนแน่นอนว่าก็สามารถที่จะแสดงความยินดีให้คนที่รู้จักได้นะครับแต่ว่า หน้าที่ที่ทำต่อพี่น้องประชาชนก็ต้องมาเป็นที่หนึ่ง ใครทุกคนแน่นอนว่าถ้าที่อยู่ในพรรคหรือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็คงใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่ ผู้สื่อข่าวได้ถามมาเมื่อกี้แต่ต้องให้เชิงอ่านไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้ตามตารางนะครับว่าแต่ละคนใครไปที่ไหนใครไปที่บ้านจะสองล่าบ้างหรือใครที่ไม่ได้ไปบ้างอันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบแต่ว่าโดยหลักการเป็นอย่างนั้นครับ
ตรงนี้มองสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ขณะที่คดีของนายกรัฐมนตรีเองก็จะมีการตัดสินในเดือนสิงหาคมมองยังไงบ้างคะกับสภาพรัฐบาลในขณะนี้
ผมก็คิดว่าถ้ามองในมุมที่เป็นระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงแบบนี้เนี่ย สิ่งที่ทำลายสมาธิทำให้เสียสมาธิทั้งพวกเราพรรคก้าวไกลทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเองไม่ควรที่จะเกิดขึ้น เรามัวแต่เอาเวลาไปเสียสมาธิกับการแย่งชิงอำนาจการเข้าสู่อำนาจแต่ว่าจริงๆแล้ว เนื้อหาสาระสำคัญมันคือปัญหาของพี่น้องประชาชนที่หมักหมมแล้วก็คาราคาซังมานานจริงๆแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนี้คือถ้าจะพรรคการเมืองจะยุบสลายไปก็คือไม่มีคนเลือกประชาชนสร้างขึ้นมาประชาชนก็เป็นคนที่จะพิพากษาพรรคการเมือง ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็มาจาก นโยบายมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา ทำมารับผิดชอบมาก็ต้องรับผิดชอบด้วย มาตรฐานทางการเมืองของตัวเองถ้ารู้ว่าตัวเองผิดก็ควรที่จะลาออกแล้วก็เปิดทางให้คนอื่นเขาเป็นต้นนะครับเป็นต้นลักษณะนั้นแต่พูดง่ายๆคือไม่ควรที่จะองค์กรอิสระมีหน้าที่ที่จะปกป้องประชาธิปไตยไม่ได้มีหน้าที่ไว้ทำลายประชาธิปไตยว่างั้นเถอะก็ควรที่จะให้มันเป็นตามระบบครรลองของธรรมของระบบประชาธิปไตยที่มันมีอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นพูดต้องชัดๆก็คือว่าก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องหลุดไปเพราะ กระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับ
พี่ทิมครับขออีกเรื่องหนึ่งสวตอนนี้ได้แล้วประมุขของสภาสูง
ครับ
แล้วก็ตัวเลขของทั้ง3ตำแหน่งเนี่ยมันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนประมาณ150 160 คน
ครับ
แสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างครับ
พรรคก้าวไกลกำลังจะเพราะว่าสังคมนะครับมีข้อครหาเยอะอันที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความเป็น เอกภาพนะครับหรือว่าความเป็นอิสระ หรือว่าประสิทธิภาพของสวนะครับก็คือความเป็น unity ความเป็น autonomy แล้วก็ efficiency นะก็คือผมพูดถูกแล้ว ก็และก้าวไกลก็จะทำแบบนี้เมื่อวานคุณพริศนะครับยื่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นไม่ให้เขาสามารถที่จะนิรโทษตัวเองได้ซึ่งต้องใช้การประชุมสภาร่วมทั้งสภาสูงแล้วก็สภาล่างทั้งสวแล้วก็สสก็จะต้องก็ทุกคนก็จะต้องอภิปรายกันแล้วทุกคนก็จะต้องโหวตกันไม่ว่าจะเป็นสสพรรคไหนหรือสว ท่านไหนก็จะลองดู ว่าเป็นสวที่อาจจะไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนมากนักแต่ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าแล้วก็เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารอยู่ผมก็อยากจะเห็นว่าเขาจะอภิปรายยังไงแล้วก็โหวตยังไงซึ่งเป็นเวทีในการแก้ข้อครหาเรื่องความเป็นเอกภาพเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอิสระแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพของสวอย่างแท้จริงนะครับก็เดี๋ยวรอให้ประชาชนได้ลองดูกันครับ
ถ้ามองแค่เฉพาะเรื่องการเลือกประมุขของสภาสูงค่ะ ถ้ามองในแง่ของว่าเดี๋ยวพรรคก้าวไกลจะต้องขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ รวมถึงกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะ การที่มันจะผ่านไปใน part ของชั้นสวมันจะยากขึ้นไหมคะ
ผมว่าก็ต้องรอดูต่อไปครับยังไม่ได้ต้องการที่จะสรุปหรืออนุมานในสิ่งที่เราไม่ได้ติดตามมากนักหรือว่าไม่ได้รู้ว่าใครแต่ใครแต่ละคนปัจเจกเขาคิดยังไงแต่ก็อย่างที่บอกมันมีวิธีทดสอบอยู่เราก็เอาเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยทดสอบทั้งรัฐบาลที่เคยพูดไว้ทดสอบทั้งสวแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ภาวะพะวงว่าจะมีอำนาจพิเศษที่จะมาทำรัฐประหารในประเทศไทยในปี 2567 อย่างนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวลองดูครับ พวกเขาจะตอบคำถามของคุณด้วยตัวพวกเขาเอง โดยที่ผมไม่ต้องตอบ
ขออนุญาตถามเรื่องปลาหมอคางดำนิดนึงค่ะเห็นล่าสุด
ครับ
CPF เขาก็ชี้แจงแล้วแต่ดูเหมือนว่ายังคงคลุมเครือน่าสงสัยอยู่แล้วก็ทาง คุณวายโยเองก็ยังรอให้ทาง CPF เข้ามาชี้แจงตรงนี้เรามอง
ก็น่าจะรีบหาทางออกด้วยกันเร็วๆนะครับ ผมก็คิดว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องรีบแก้ปัญหานะครับแล้วก็ ใครที่จะเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อวานสสวายโยก็พูดไปแล้วว่ามันมีกฎหมายพรบ2535ถ้าจำไม่ผิดมาตรา97เนาะที่บอกว่าใครเป็นคนที่ทำให้เกิด ปัญหากับสิ่งแวดล้อมก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดตอนนี้ก็เห็นว่ามีงบประมาณอย่างน้อยก็50ล้านจากกรมการยางไหมใช่ไหมที่แก้ไขปัญหาซึ่งผมก็ยังพยายามอยากจะรู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับยางกับ ปลาหมอประมงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรรู้ว่าอยู่ภายใต้รัฐมนตรีคนเดียวกันแต่ว่าผมยังงงว่าเอางบการยางไปแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปลานี่เป็นเพราะอะไรให้เดานะก็คงคิดว่าจะเอาปลาไปทำปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยไปให้ชาวสวนยางถ้าให้เดาแต่ว่าก็มีหลายเรื่องที่ว่าจะรวบรวมแล้วเป็นงบประมาณเท่าไหร่ความเสียหายเท่าไหร่ การเยียวยาพี่น้องชาวฟาร์มกุ้งมีหรือยังรวมกันเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่าใครเป็นคนรับผิดชอบทางด้าน เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ
ขอคำถามสุดท้ายนะคะ พูดเลย
เราอยากทราบทิศทางการพัฒนาของเมืองค่ะว่ามันควรจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ครับ
แต่ว่าอันนี้เหมือนหลังชุมชนเขาครับที่ของทาง
ก็คงปัจจัยในการพัฒนาเมืองคงจะไม่ได้เน้นแต่เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจสำหรับชนชั้นสูงเพียงอย่างเดียวก็ต้องคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องเกี่ยวกับคมนาคมเรื่องเกี่ยวกับรถติดด้วยเพราะฉะนั้นปัจจัยในการ ตั้งธงในการพัฒนาเมืองเนี่ยมันก็คงจะต้องเอาปัจจัยต่างๆมารวบรวมไม่ใช่เฉพาะของคนบางกลุ่มแต่ว่าก็คงเน้นเรื่องเกี่ยวกับสังคมเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่าง PM 2.5 เรื่องเกี่ยวกับคมนาคมเกี่ยวกับรถติดเป็นต้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากระจายอำนาจแล้วตัวกทมเองเมื่อวานอยู่กับรองผู้ว่าสานนท์พอดี ถ้ากทมมีอำนาจในการบริหารจัดการตัวเองเนี่ยก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีกว่านี้ โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมุฟกันนะคะทุกคนไปรอ